ตอนนี้หลาย ๆ พื้นที่เริ่มมีการกระจายวัคซีนลงพื้นที่แล้วดำเนินการฉีดตามแผนอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นที่จังหวัดเชียงใหม่เองสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็มีการยืนยันว่าวัคซีนที่ได้รับการจัดสรรแอสตร้าเซเนกานะครับที่จัดสรรมาแล้วก็มีคนจองฉีดในช่วงเดือนมิถุนายน โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มผู้สูงอายุนั้น มีเพียงพอสำหรับการฉีดในเดือนนี้อย่างแน่นอน และหลังจากนั้นก็จะมีการกระจายเตรียมพร้อมรองรับการฉีดให้กับกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์กำแพงเวียงในเดือนหน้าครับ นายทรงยศคำชัยหัวหน้ากลุ่มงานโรคติดต่อสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าขณะนี้จังหวัดเชียงใหม่ได้รับการจัดสรรวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 แอสตร้าเซเนกาแล้ว 9,000 โดส และจะได้รับเพิ่มอีก 135,000 โดส ซึ่งเพียงพอต่อผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อม โดยจะมีการประสานให้ผู้ลงทะเบียนมารับวัคซีนในวันที่ 14 มิถุนายนและวันที่ 21 มิถุนายนนี้ และจะมีการนัดหมายต่อเนื่อง ป้องกันปัญหาผู้รับวัคซีนตกค้าง ส่วนผู้อยู่ในกลุ่ม 7 โรคกลุ่มเสี่ยงนั้นสามารถที่จะรับวัคซีนซีโนแวคได้ หากว่าต้องการรับวัคซีนแอสตร้าเซเนกาก็สามารถแจ้งได้ที่โรงพยาบาลที่จองคิวฉีดวัคซีน เพื่อจัดลำดับการรับวัคซีนใหม่ ส่วนผู้ที่มีการลงทะเบียนรับวัคซีนผ่านระบบกำแพงเวียงนั้นนะครับในเดือนกรกฎาคมคณะกรรมการจัดสรรวัคซีนของจังหวัดเชียงใหม่จะจัดสรรวัคซีนบางส่วนให้แก่ผู้ที่ลงทะเบียนพร้อมกันอีกด้วย
ทางด้านของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้มีการตั้งเป้าผู้รับวัคซีนอยู่ที่ 1,200,000 คน ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 70 ของจำนวนประชากรทั้งหมด ขณะนี้คุณผู้ชมคะมีผู้แจ้งความประสงค์รับวัคซีนนะคะอยู่ที่ 810,700 คน รับวัคซีนแล้ว 152,021 คน โดยจะมีการจัดจุดรับวัคซีนค่ะทั้งหมด 46 แห่ง ที่มีศักยภาพในการฉีดวัคซีนได้กว่าวันละ 4-5,000 โดสหลังจากนี้นะคะจะมีการจัดแคมเปญเพื่อส่งเสริมการรับวัคซีนในแต่ละพื้นที่ และเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ประชากรนะคะรวมถึงประชาชนเข้ามารับการฉีดวัคซีนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็เชื่อ